แม่สาว NVIDIA ยิ้มมาแล้วครับ ตอนนี้เดินผ่านบูธ Zotac แวะสักหน่อยแล้วกันนะครับเห็นเขามุงกันเยอะๆ แน่นอนว่า ครับ Zotac ก็ต้องนึกถึง NVIDIA นะครับก็นึกถึง GTX 1080 นี่เป็น Founder Edition นะครับ 1080 นี่โอ้น้ำหนักเยอะครับเพิ่งเคยจับครั้งแรกเพิ่งเคยได้รูปนะครับ ก็ not for sale อันนี้ครับ not for resale นี่เป็นตัว sample นะครับ ตัวสำหรับส่งสื่อไม่ใช่ส่งสื่อครับ ส่งให้ตัวแทนต่างๆเขาเอามาโชว์นะครับตรงนี้ที่เว็บก็แจกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมร่วมกิจกรรมนะครับ ค้นหาเลข 10 ถ่ายรูปคู่กับตนเองนะครับ ก็จะได้เนี่ยครับ Founder Edition ไป 1 ตัว 26,900 นะครับ เดี๋ยววางก่อน ในข้างบนข้างบนดูนี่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 อันนี้มี SSD วางอยู่ใกล้ๆกันนะครับ นะครับ ก็มี not for resale นี่คือตัวโชว์นะครับ SSD รุ่น Sonic 480G PCIe SSD นะครับ ก็เป็น NVMe ที่เราเคยเห็นในข่าวกันไปนะครับ ตัวนี้ ความเร็วความแรง ขนาดอันนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย อ๋อ480 จิกนะครับที่พูดไป ก็ ผมว่าที่หลายๆคนสนใจมากกว่าคงจะต้องเป็น 1080 นี่เลยครับ ตัวนี้ 1080 นะครับ ชื่อรุ่นอะไร นะครับตัวนี้ก็มีไฟข้างหลังก็มีไฟนะครับ มีbackplate เป็นอลูมิเนียม ไม่มีอุณหภูมิครับขั้วต่อไฟ 8 pin 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวชื่อรุ่นไปดูที่บอร์ดก็ได้ครับ เห็นผ่านๆมีบอร์ดนี่คือเขา present mod case mod นะครับ อันนี้mini PC ไม่ได้บอกอะไรนะครับ เป็น mini PC เฉยๆ นี่ครับ Zotac อีกตัวหนึ่งนะครับ Amp Edition นะครับ Amp Edition อาจจะดำๆนะข้างบนก็มีไฟส่องสว่างครับ สายไฟ 8 pin 2 หัว ขอบนอกทั้งหมด เป็นคาร์บอน นะครับ เป็นลายคาร์บอนเฉยๆ ไม่ใช่คาร์บอน ข้างหลังมีbackplate นะครับ เป็นอลูมิเนียม ถาด อะไรเนี่ย แถบคาดสีเหลืองนะครับสองเส้น ก็เป็นสีเอกลักษณ์พัดลม 2 ตัวนะครับพัดลมนี่น่าจะขนาด 10 เซนนะครับ ตรงนี้ก็คงมีไฟแน่นอนกรอบก็เป็นอลูมิเนียมก็ถือว่า แอคโชเป็นการ์ด2สล็อตนะครับ ใช้พื้นที่ 2 สล็อตไม่ได้เป็น 3 นะครับ พอดี โอเค นี่ตัว amp ข้างบนนี้ก็เป็น water cooling นะครับ ก็มีหรือเปล่าเดี๋ยวนะ Pascan Arctic Storm Pascan Arctic Storm นะครับ ก็คือเป็น Zotac ก็คือขาย 1080 พร้อมชุดน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งที่เขาถืออยู่มันเป็น Amp Extreme นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งเขากำลังนั่นอยู่ ไปดูที่บอร์ดว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค VR Ready อันนี้เป็น section VR นะครับ นี่นะครับ Amp Extreme เดี๋ยวเราเข้าไปหยิบของจริงนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ด้านหน้าต้องเป็น Founder แล้วก็นี่เป็น Amp Edition ที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็น 980 Ti Amp Extreme เป็นซีรีส์ 900 นะครับ ผมว่าหลายๆคนคงไม่ค่อยสนใจแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งมีอะไร เดินเข้ามา นี่เขากำลังเริ่ม present นะครับโชว์ VR อยู่บนเวทีนะครับ ว่าฟังทำอะไร ด้านนี้
Yeah.
โอเค
I just no, I'm gonna do a quick video right now, so I wanted to get a
นี่ครับกำลังสาธิตให้ดูว่า
Alright.
VR นะครับทำอะไรอยู่ประมาณว่าเหมือนเยี่ยมชมบูธคิดว่านะครับใช่เลย หรือเปล่านะครับ ประมาณนั้น โอเค เรามาดูด้านนี้เป็น
MSI isn't the only one.
ด้านนี้เป็น mini PC อ๋อนู่นมาแล้วมาแล้วนะครับ นะครับ ก็เป็น mini PC จากทาง Zotac นะแล้วก็เป็น SSD ก็มี SSD ธรรมดา SSD PCIe นะครับ NVMe มีตัวแปลงมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้คือ Lite-On Heavy Performance Transform Display Maker นะครับ เป็น Setbox Mini PC นะครับ เป็น mini PC เล็กๆ นี่ครับเป็น mini PC นี่ก็เป็น Hi how are you? นี่ mini PC เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น section เหมือนกันโชว์ VR
Nee, das ist.
จอหลายจออ๋อนี่นะครับเครื่องเล็ก เครื่องเล็กแต่ต่อได้ 6 จอนะครับ หลักๆก็เหมือนจะนำเสนอในส่วนของ VR นะครับ เป็น section VR ส่วน ก็จะมีคำถามเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะลองขอหยิบดูว่าเขาจะว่าอะไรบ้างนะครับนะฮะ เดี๋ยวลองขอหยิบ นี่นะฮะอันนี้ Amp Extreme นะครับ จากทาง Zotac ก็ข้างบนนี้ไฟนะครับ is RGB
Color changeable, seven color.
Color changeable เจ็ดสีเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับ ไม่ได้ RGB ข้างหลังนี่ก็คือเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้มีป่ะนะครับ เปลี่ยนสี Color changeable นะครับ ก็มีพอร์ตมาตรฐาน ตัวนี้จะเป็น 3 สล็อตนะครับ Extreme heatsink จะหนาๆนะครับ เน้นเย็น เน้นแรงนะครับ ก็นี่แหละครับพัดลม 3 ตัวเอาตัวพัดลมมีเทคโนโลยีพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ เป็น 2 ชั้นข้างในนะครับ ตรงนี้เป็นประมาณเหมือนกับว่าเน้นลมให้ลงไปตรงๆนะครับ เพื่อให้ดักอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้นะครับ ก็คือมีไฟอยู่ข้างใน โอเคนะครับ เดี๋ยวรอดูผมว่าตัวจริงรู้สึกว่าน่าจะใกล้เข้าตลาดแล้วล่ะนะครับ ที่ตามมานะครับ นี่นะครับสำหรับ Zotac ก็คงจะแค่นี้มั้งครับ เพราะว่าหลักๆก็คือ Zotac ก็เป็นการ์ดจอกับ SSD เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยดีกว่ายิงยาวๆนะ ผมหันไปดูแล้วเห็นมี Inno 3D นะครับ เรามาดู 1080 non-ref กันต่อว่าของจากทาง Inno เป็นยังไงบ้าง ครับตรงนี้ก็ที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเขามุงเดี๋ยวเราค่อยมาดู นี่เลย iShield 1080 X4 นะครับตัวนี้ ก็ แสงอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ มันฟุ้งๆ ข้างล่างก็เป็น gaming นะครับ GTX 1070 อันนี้ก็เป็น 1070 iShield แล้วก็เป็น Founder Edition นะครับ กล่องก็หน้าตาอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นบนชั้น นี่เป็นซีรีส์ iShield นะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นซีรีส์ Gamer OC ส่วนที่บอร์ดนะครับเดี๋ยวข้างหลังนี่ผมของข้างหลังผมนี่ไม่รู้รุ่นไหนนะครับ รุ่นนี้ก็น่าใช้ดีนะครับ ที่บอร์ดนี่ครับชัดๆชัดๆเมื่อกี้มันฟุ้งๆ อันนี้เป็น iShield นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็น iShield X4 นะครับ ขวามือเป็น iShield X3 ความแตกต่างของ X4 กับ X3 นะครับ X4 จะมีพัดลมข้างบน นี่นะครับ อันนี้เป็น Hercules นะครับ X4 10 Performance อันนี้จะเป็นสีแดง นี่เป็นสีดำนะครับ ต่างกันก็หลักๆ น่าจะอย่างนี้ ใช่ครับ ก็มีตัว X4 มีพัดลมด้านบนนะครับ ก็คือพัดลม 4 ตัว คูณ 4 1 2 3 4 นะครับ อันนี้คูณ 3 1 2 3 ส่วนด้านบนจะเป็น iShield Black นะครับ ก็คือมาพร้อมกับชุดน้ำ ชุดน้ำนี่ถ้าทาง Inno ไม่เปลี่ยนนะ ผมยังไม่ได้ถามข้อมูล ถ้าทาง Inno ยังไม่ได้เปลี่ยน partner ก็น่าจะเป็น Arctic ใช่ครับ Arctic Access Hybrid S นะครับ ก็ยังใช้ partner จากทาง Arctic Cooling อยู่นะครับตรงนี้สำหรับ Inno ผมมีแค่นี้แหละครับ เพราะว่าเขาขนมาโชว์แค่นี้จริงๆ อีกด้านหนึงก็คือเอาเครื่อง 3D printer มาโชว์เฉยๆนะครับ ให้ดูว่าเวลาจะทำอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ นี่เลยครับ นี่ครับ Inno 3D 3D printer นะครับ รุ่น D1 ก็ลองดูนั่นแหละครับ โอเคครับสำหรับกับเรื่องราวของ GTX 1080 ในแบบ non-ref ของ Zotac แล้วก็ Inno 3D ก็คงจะมีแค่นี้ ว่าจะให้ ปิดท้ายด้วยของสวยๆ งามๆ น้องเขาเดินเข้าไปซะแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้ดูเดินผ่านแล้วค่อยเก็บมาฝากอีก โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วเจอกันครับ